นี่แหละนี่แหละ
เอฟบี
ทะเลาะกัน
สอง เฮ้ยเก็บสามว่ะโหดจังวะ
เออ
ดูดิ แค่เนี้ยไอ้เหี้ยยังกดไม่โดน มองหน้าก็ส้นตีน
เตอร์ เอาอะไรมองอันนี้อยู่ <chuckles>
หาเรื่อง
อะไรอะปีนขึ้นมาไม่พูดไม่จามีมองหน้ากับตีเตะ
ดาชอบหาเรื่องเนี่ย
ตกใจได้ มือลั่นมือลั่น โอ้ my god โอ้เฮียติดฟอกเหล็กเฮียนี่อีก
ฮ่าฮ่า
มันยิงแล้วว่ะ
ไอ้เฮียตัวปลอมไอ้สัส ล้มไปแล้วล้มเป็นตัวหนึ่งอะกูระเบิดโดนโล่มัน
เจ็บ
เฮ้ยหูฟังไม่ได้ยินเสียง
น็อก
สวย
มันขวาอะจ๊ะ
เฮ้ย ฟังได้ยินเสียงข้างเดียว
ไอ้กูยังไม่โดน
อะไรอะนึกว่าเล่นน็อกเทน
ตายสอง ใครยิง
โดดลงมาแล้วโดดมาแล้ว
เห็นไหม ยิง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 บู
จะตายจะตายน็อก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 
กระแตกกระแตก
แจ๋วมีคนลงมาคนนึง เข้าข้างในเข้าข้างใน
วันนี้วันนี้
สวย
โอเคโอเคโอเค เอาไปทางนี้เอาไปทางนี้
มา เฮ้ยกูฟรีกูฟรีกูฟรี กระแดงแตกมา เอาข้างหลังก่อนได้ไหม
ข้างมีข้างๆมี
ถ้ายึดเสานี้ได้จะชนะมานี่
ไปดิไปดิ
ไอ้เหี้ยกอแตกแล้วกอแดง
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีวอลเกอรี่
ตัวเดียวตัวเดียว มาคลี่มาเติมละไม่ไรแต่เราได้อยู่ มาคลี่ก็แตก มาคลี่ก็แตกจะล้มจะล้มอานนท์มาดิ ได้ปะ
ล็อกละ
สวยสวยสวย
อีกทีมาอีกทีมา
เอาว่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาได้ละได้ละ ดูข้างหน้าไว้
เฮ้ยปัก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 
อ่ะไปดิ
ซ้ำมาคลี่หน่อยซ้ำมาคลี่หน่อยนนท์ กูยิงไม่ได้ว่ะ
โลบ้าเข้าเนื้อ30
ไป
ทำมา
ซ้ำมาคลี่ยัง
ทำมาทำมา
ไป
เฮ้ยช่วยด้วย
หลังมา
นั่นกูน็อกว่ะ
โทษทีกูอยู่ข้างบน
ตรงนี้นี่สองตัวสองตัว
รถไฟพี่คอกรถไฟพี่คอก จะล้มหนึ่งจะล้มหนึ่ง
ตรงนี้นี่อะไร
มากะโลจะล้ม
อาดามาชุบพี่ได้อาดาชุบพี่ได้
อันนึง
พี่อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่าง
ล้มล้มล้ม
ตัวท้ายตัวท้าย
ตัวท้าย
ใครมีเป่าทองใครมีเป่าทอง
มากะโล จะชุบนนท์ไหม
เอาเลยตัวสุดท้ายละ
50 50
ตัว
ไป
สองตีสุดท้ายเอาเลย
จะตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครมีชุบทองอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย เล่นด้วยไอ้นั้น นั้น
ไม่ให้เล่นไหม ไม่ให้เล่นไหม
ล้ม ตุ้ม สวัสดีครับน้อง
คันน่าจะ10 กระแตกอีกหนึ่ง เฮ้ยล้มอีกหนึ่ง ระเบิดพี่ล้ม บนหลังคา กระแตก ล้มหนึ่ง 101
สวย ผมซ้ำตัวร่างตายแล้ว
จะตายแล้วนิดเดียว
เฮ้ยพี่มองไม่เห็นวะ
จะตายจะตาย สวย
ตายตายหมดตายหมดสวยสวยสวย เอ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งละน็อกหนึ่งละ
สวยสวย น้องหนึ่ง หมดหมดหมด
จะแตกจะแตกสวยสวย
หมดหมดหมด
น็อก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  สวยแตกหมดแตกหมด
สองตีสองตี
เดี๋ยวผมดูฝั่งนี้ให้ อ๋อนี่นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มีโบมีโบ เตรียมระเบิดไว้เยอะ
จะเปิดผมหมดแล้ว
มีโบมีโบ มีโบมีโบ ตัวท้ายตัวท้าย
ไม่ตัวท้ายพี่เหลืออีกสองตี
เหรอ ล้มหนึ่งล้มหนึ่งพี่ยิงไม่มี
ล้มหนึ่ง
damage วะ
ล้มหนึ่งอะ
หลังกองนี้
จะแตกพี่จะแตกเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเอาทีมจะแตกอะ
ใจเย็นๆไม่ต้องไม่ต้องมันเหลืออีกที่หนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้
ยังเหลืออีกที่หนึ่งนะ
ใช่
ก็แตกแล้ว drop ได้ปะ ในบ้านเนี้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยจะตายแล้วมันปั๊มอยู่
ได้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 
พี่ยิงช่วยไม่ได้นะ
What the fuck
สวย
แตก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  เกือบไม่รอดเหมือนกันพี่
หลังพี่หลังพี่
ได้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 
จะตายแล้วนิดเดียว สวย
โอเค
มาละ กลับมาหากู
เสียงมันอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดิลงมาดิ
ตอบละตอบละ นู่น
วัด
4 5ก็แตกก็แตกก็ม่วง
เอาเลือดแล้วขึ้นไป บน
ตอบตอบ อันนี้ เอ้า
ตายแล้ว เอาผิวอย่างหมา
มึงจะหนีไปไหนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มาให้กูง้าง
ตัวเดียวนะ
เอาเดี๋ยว
สาม มาสาม
จะตายจะตายอุ้ย
กลับมาชีวิตมา
เอ้ยจะน็อกแล้วนัดเดียว น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
โดน skill
น้องหนึ่งน้องหนึ่งช่วยได้ ผมกระสุนไม่มีแล้วอ่ะ
มาอยู่มาอยู่เพื่อน
ไอ้เหี้ยได้น็อกอีกสุนหมดสุนหมดพี่ดาวซ้ำให้หน่อยซ้ำให้หน่อย อันนี้ชุบตัวเอง
ตัวเดียว
ไม่มีกระสุนแล้วขอกระสุนกันไปหน่อย
หมดแล้วนี่
เฮ้ย
ชิบหาย
เฮ้ยขอบ้างได้เปล่า
นั่นที่กูนั่นที่กู
ทิ้งดิเหี้ยกรอบไม่เต็มอ่ะ
เว้ย
เอ้ยควางอติ มันมาแล้วเพื่อนกลับบ้านเดิมปะเข้าบ้านนี้ไหม
เฮ้ยเขาเอา cover ก่อน
โอเค น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เอ้ยไอสัตว์เท่จัด
น้องหนึ่งเพื่อน
ไหนอะ
ต้องเข้าวะเนี่ย
รีอยู่รี
มันชุบแล้วมันชุบแล้วมันชุบแล้ว
ไป
จะตายตัวชุบจะตาย
น็อก น็อกสอง
น้องอีกหนึ่งตัวท้าย นิดเดียว นิดเดียวพี่เออสวย
เรียบร้อยพระเอกมาปิดงานว่ะ ติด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 แถวนี้แหละไม่มีว่ะ
นั่นไงนั่นไงเก็บไปดับแล้วเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
นั่นไง
ก็
จิ้มแม่งเลยตัวเดียวว่ะ
ใส่เลย จะแตกแล้วจะตายนิดเดียว
โลโลแค่จริง
ตีใหม่มาตีใหม่มา ไม่ใช่ตีใหม่เพื่อนมัน
เพื่อนมันเพื่อนมัน
เฮ้ยบ้าไปละ จะตายนิดเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
ตายหมดตายหมดหมดหมด
สวยตัวกูมันลด damage อะ
เดี๋ยวมันสู้มันสู้มันสู้
โอ้แม่งใบกูก่อนเลยใจเย็นดิพวก
นั่งนั่งนั่งกับมันหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
นั่งกับมันหน่อย
เอ้ยไม่ใช่หนูแล้วไม่ใช่หนูแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยครบตี้ครบตี้ครบ
หลายคนหลายคนฮัลโหล
ไม่ใช่หนูแล้วโอ้ไม่ใช่หนูแล้ว
ก็ตายก็ตาย
กูร่วงว่ะเพื่อนกูร่วงว่ะ
จะตายจะตายจะตายหนึ่งจะตายหนึ่งขวามือพี่จะตาย ตรงนั้นแหละพี่ตรงนั้นแหละ
น็อกน็อกน็อก
ได้ไหมสวยสวยดีกัน
เออมันซ้ำกูอยู่
เดี๋ยวซ้ำไว้ดิซ้ำไว้ดิซ้ำไว้ดิ
เดี๋ยวเรื่องปั๊มอยู่
ตายตายตรงนี้ตรงนี้ เอาผมปั๊มมันตัวเดียวมั้ง
เออลูกบอลไอ้เหี้ย
เออตัวเดียวตัวเดียว
อันนั้นแน่ <laughs> เจอสกายคิกเข้าไป
กูตีเหรอไอ้สัตว์กูตีเหรอ <laughs> นิวคาสเซิลมัน อะไรนะมันต่อยแล้วมันลด damage เหรอ
ตัวแตก CSC 1
ไป พี่ทางอ้อมพี่ทางอ้อม
ผมก็หนึ่งเหมือนกัน ไปด้วย
อ้อมมาละพี่อ้อมมาละ
มันตายแสดงว่าของเป็นของเรากันนะ
โอ้เรียบร้อยไม่มีคนอ้อมไม่มีคนดูให้หนู มันทับไปแล้ว
เฮียได้เล็กแล้วไม่ยอมจะเอาอีกหมัด ตาย เรียบร้อย
เอ้ย เอ้ย
ขึ้นเซฟต่อใครอ่ะ
อุ้ยหัวแตกเลยอะ
เฮ้ย
จิบบี้50อ่ะ
กี่ตัว
นิวทีม ทีมมีทีมใหม่มาด้วย ไม่เอาแล้วอีกแล้ว ไอ้กัดโดนอะไรไม่รู้ขมๆช่วยหน่อย ข้างบน อยู่ข้างบน
เย็ดเค เท่ชิบหาย
เวทหนึ่งพี่นันเวทหนึ่ง
น็อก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 
แจ๋ว โอ้ my god อีบี้ตัวท้ายอ๋อเหลือเวทด้วย
เอ็ดหนีไปละ
เพื่อนชุบละ
น็อกสอง
แจ๋ว
เดี๋ยวเบสเดี๋ยว
เวทเล่นสไนอ่ะ
โอ้ไม่มีสโคปเลยเหรอวะน้องชาย
ไม่อะ
นี่
ใช่
เอา เดวาตี้อ่ะ
มันเร็วจังวะ เจอเฟดวะเนี่ย
เด็ดอ่ะ
มาแล้วจ้า
ไม่พี่ไม่โดน อ๋อกูก็ยิงไม่โดนนะ